โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ จะมาหนุนใจพี่น้องเรื่องฉันดีพอหรือเปล่านะคะ และความหวังใจไม่ได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว ขณะเมื่อเรากำลังขาดกำลัง พระคริสต์ก็ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรง แต่บางทีก็จะมีคนอาจตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา เพราะเหตุนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมแล้ว โดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นเราจะพ้นจากพระอาชญาของพระเจ้าโดยพระองค์ เพราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้า เราได้กลับคืนดีกับพระองค์ โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชน ยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อเรากลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์แน่ โรมบทที่ 5 ข้อ 5 ถึง 10 christian นะคะ หลายคนเชื่อว่าพระเจ้ารักเขาตราบใดที่เขาไม่ทำอะไรที่ผิดพลาดหรือล้มเหลว คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่นัก ดังนั้นเขาจึงสรุปว่า พระเจ้าก็คงไม่ประทับใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ แต่พี่น้องพระคัมภีร์กลับกล่าวไว้ว่า มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขานะคะ ในสดุดีบทที่ 8 ข้อ 4 พวกเรานะคะเป็นเพียงแค่สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาเท่านั้น และพระองค์ทรงรักเรา ก็เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรานั่นเอง เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นความรักนะคะ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 16 พระเจ้าทรงรักคุณ และคุณเป็นคนที่พิเศษ นั่นหมายความว่าคุณมีอัตลักษณ์พิเศษและไม่เหมือนใคร พระเจ้าไม่ได้กำหนดให้คุณเป็นเหมือน ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนคุณ เราจะต้อง รู้สึกไม่สบายใจ เราคงทุกข์ใจมาก ถ้าต่างคนต่างพยายามทำตัวเป็นเหมือนคนอื่น ซึ่งจะมีแต่ผลเสีย คือเป็นการให้โอกาสแก่มารที่จะมาหลอกเรานะคะ ว่าเรายังไม่ดีพอ ไม่ดีไปเท่าคนนู้นน่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสำหรับพระเจ้านั้น เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดีพอ นะคะ พระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนพิเศษ พิเศษแสนเลอเลิศ หรือเป็นเพราะว่า พระองค์รักคุณหรือเปล่า พระคัมภีร์กล่าวว่าถ้าพระองค์ทรงรักคุณมากจนยอมตายเพื่อคุณได้ ถ้าเช่นนั้นแล้วเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมโดยทางพระโลหิตของพระองค์แล้ว พระองค์จะทรงรักเรามากยิ่งเพียงใด ในโรมบทที่ 5 ข้อ 8 ถึง 9 นะคะ พระองค์ทรงรักคุณมาก จนกระทั่งทรงกลบเกลื่อนความผิดบาปเล็กๆน้อยๆที่คุณทำในแต่ละวัน พระองค์ทรงรักคุณมากพอที่จะนำพาคุณผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยฤทธิเดชและความมีชัย วันหนึ่งพระเจ้าได้ทรงสำแดงตัวอย่างให้ข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์นั้นทรงทอดพระเนตรดูความผิดพลาดและบกพร่องของเราอย่างไรบ้าง ลองนึกดูภาพเด็กเล็กๆคนหนึ่งอายุสักประมาณ 3-4 ขวบ ซึ่งคอยจ้องตอนแม่ทำงานบ้าน เหตุที่แม่หนูน้อยรักแม่ของตนมาก จึงได้เข้าไปหยิบเอากระป๋องใส่น้ำใบเล็กๆ กับเศษผ้านิดหน่อยออกไปที่ช่องหน้าต่างตรงระเบียงหน้าบ้าน เอาเศษผ้าเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดถูซะอย่างดี แน่นอน กระจกก็คงไปเต็มไปด้วยคราบฝุ่นผสมน้ำเป็นริ้วๆ และเต็มไปด้วยฟองสบู่ เลอะเทอะเป็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่นะคะว่าผ้าที่ทำแบบนั้นมันไม่สะอาดนะคะ แล้วเมื่อคุณเห็นเด็กน้อยตัวแสบ เอาผ้าถูบ้านอย่างดีไปทำเลอะอย่างนั้น คุณก็คงโกรธจนอยากจะบีบคอเด็กคนนั้น แต่หนูน้อยก็วิ่งเข้ามาหาพูดเสียงเจื้อยแจ้วนะคะ แม่จ๋า หนูเช็ดหน้าต่างให้แม่แล้วนะ หนูทำงานช่วยแม่อย่างดีเลย เพราะหนูรักแม่มากค่ะ แม่ที่เต็มไปด้วยความรักก็จะต้องพูดว่าจ้ะจ้ะจ้ะหนูทำดีมากเลยนะจ๊ะขอบใจมากที่อุตส่าห์มาช่วยแม่นะจ๊ะ แล้วเมื่อลูกวิ่งไปเล่นที่อื่น เธอก็จะรีบจัดการทำความสะอาดรอยเปื้อนนั้นใหม่ แล้ววันหลังก็จะหาโอกาสสอนลูกไม่ให้ทำอย่างนั้นอีก และนั่นแหละค่ะ พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำต่อมนุษย์ พระองค์ทรงคอยช่วยล้างชำระสิ่งที่เราทำเปื้อนไว้เสมอ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้ว เท่าที่เรารู้ พระเจ้าก็ทรงคาดหวังให้เราทำแค่นั้นแหละ พระองค์ไม่ได้ทรงคาดหวังให้คุณทำสิ่งใดที่คุณทำไม่ได้ พระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ ถ้าคุณพร้อมที่จะบอกพระองค์ว่า พระองค์เป็นฝ่ายถูก พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ผิดไปแล้ว ข้าพระองค์พยายามเปลี่ยนแปลง แต่ก็ทำไม่ได้ และพระองค์ก็จะทรงเปลี่ยนชีวิตคุณ เพราะทรงทราบว่าคุณทำให้ตัวเองดีขึ้นไม่ได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าปราศจากความช่วยเหลือของพระเจ้า เพราะพระองค์ผู้ที่ พระเจ้าทรงใช้มานั้นทรงกล่าวพระวจนะของพระเจ้าเพราะพระเจ้ามิได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัดพระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในยอห์นบทที่3ข้อ34ถึง35วันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้ากำลังศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลอยู่ ข้าพเจ้าใคร่ครวญถึงพระธรรมในตอนนี้แล้วก็ต้องอุทานออกมาด้วยความยินดีที่เห็นว่า พระเจ้าไม่ได้ประทานพระวิญญาณของพระองค์ให้แก่เราอย่างจำกัด พระองค์ไม่ได้ประทานอันนั้นให้เรานิด อันนี้ให้เราหน่อยแต่พระองค์ตรัสว่า นี่คือสิ่งที่เรามีอยู่ จงรับเอาไปทั้งหมดเลย ทุกส่วนเสี้ยวแห่งฤทธิเดชและความรักของพระเจ้าเตรียมพร้อมไว้ให้กับคุณแล้ววันนี้ พระองค์มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการและพระองค์ต้องการให้คุณรับเอาไว้ทำไมนะหรือ ก็เพราะว่าพระองค์ทรงรักคุณไง คุณไม่จำเป็นจะต้องดีพร้อมก่อนที่จะมีสิทธิ์ได้รับ เพราะถึงอย่างไรคุณก็ไม่มีทางดีพอ จนสมควรที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้าได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องสวยพอหรือฉลาดพอจึงจะมีสิทธิ์ได้รับนะแต่พระเจ้าประสงค์ที่จะประทานให้กับคุณ เพราะพระเจ้าทรงรักคุณ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อ6ถึง7พระเจ้าตรัสว่า เพราะว่าพวกท่านเป็นชนชาติบริสุทธิ์สำหรับพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกท่านออกมาจากชนชาติทั้งหลายที่อยู่บนพื้นโลกให้มาเป็นชนชาติในกรรมสิทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและทรงเลือกท่านทั้งหลายนั้นมิใช่เพราะว่าท่านทั้งหลายมีจำนวนมากกว่าประชาชาติอื่นด้วยว่าในบรรดาประชาชาติทั้งหลายท่านเป็นคนจำนวนน้อยที่สุด พระเจ้าทรงเลือกสรรชนชาติอิสราเอลให้เป็นประชากรพิเศษของพระองค์และในทุกวันนี้ในฐานะที่เราเป็นคริสตจักร เรานี่แหละค่ะก็คือชนชาติอิสราเอลแท้ในฝ่ายวิญญาณดังนั้น ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้จึงเป็นข้อความที่กล่าวถึงคุณเช่นกัน พระองค์ตรัสว่าเราไม่ได้เลือกเจ้าเพราะเจ้าเป็นชนกลุ่มใหญ่ที่สุดในโลก ถ้านำเอามาประยุกต์เข้ากับชีวิตของเราก็คือพระองค์ตรัสว่าเราไม่ได้เลือกเจ้าเพราะเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องไปหมด หรือเพราะเจ้าเป็นคนดีจริงๆไม่ใช่เลยนะคะพระองค์ตรัสต่อไปว่า พวกเขาเป็นคนจำนวนน้อยที่สุด ยิ่งกว่าชนกลุ่มอื่นที่จริงถ้าคุณเป็นอย่างเดียวกันกับฉันก็คงคิดว่าก่อนที่จะมารับความรอดนั้นตนเองเป็นคนที่แย่กว่าคนอื่นๆมากเลยทีเดียว แต่ในข้อ8พระเจ้าตรัสว่า แต่เพราะพระเจ้าทรงรักท่านทั้งหลายและพระองค์ทรงรักษาคำปฏิญาณซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านทั้งหลาย พระเจ้าจึงทรงพาท่านทั้งหลายออกมาด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และทรงไถ่ท่านทั้งหลายให้พ้นจากแดนทาส จากหัตถ์ฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ทำให้เราโห่ร้องได้ พระเจ้าตรัสว่าเราได้รักเจ้า และเรียกเจ้าว่าเป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นคนพิเศษสำหรับเรา เราได้เลือกเจ้า ไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นคนดีพร้อม แต่เพราะว่าเรารักเจ้า คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าอยากให้คุณทำอะไรวันนี้ พระองค์ประสงค์ให้คุณยอมรับและรับความรักของพระองค์ ปัญหาของพวกเราส่วนใหญ่ก็คือ เรานะไม่ชอบตัวเองไง เราไม่เชื่อไงว่าพระเจ้าทรงรักเรา และไม่เชื่อว่าคนอื่นๆนะเขารักเรา เราคิดว่าเขาจะรักฉันได้ยังไง ชีวิตของฉันมันยุ่งเหยิงอย่างนี้ ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองสกปรกและน่าเกลียด คุณก็จะเริ่มคิดและทำตัวสกปรกและน่าเกลียดด้วย คุณจะมีชีวิตตามภาพพจน์ที่มีต่อตัวเองในใจของคุณ ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ข้าพเจ้าเคยมีก็คือ ข้าพเจ้าไม่ชอบตัวเอง แล้วก็ใช้อย่างน้อย75%ของเวลาทั้งหมด เพื่อพยายามเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนพูดมากเกินไป เลยพยายามจะเป็นคนเงียบ แต่เมื่อเริ่มเงียบก็รู้สึกว่าเก็บกด <laughs> คนอื่นๆก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมข้าพเจ้าจึงกลายเป็นคนเงียบไป แล้วข้าพเจ้าก็คิดในใจว่า ก็พวกคุณเองนั่นแหละที่บอกว่าข้าพเจ้าปากมาก อย่ามายุ่งกับ ข้าพเจ้าดีกว่า ข้าพเจ้ากำลังพยายามเป็นคนพูดน้อยอยู่นะ ข้าพเจ้าบอกไม่ได้ว่าข้าพเจ้าอยู่ในสภาพนั้นเป็นเวลากี่ปี แต่ก็ยังมีปัญหาเพราะปากของข้าพเจ้าเอง หลายคนที่ชอบพูดมาก มักจะได้แต่งงานกับคนพูดน้อย และนั่นยิ่งทำให้ คุณน่ะดูเป็นคนที่พูดมากขึ้นไปอีก <laughs> มารก็จะพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้นอยู่เสมอ สิ่งที่มารทำนั้นเรียกว่าการกล่าวโทษ พระเจ้าอยากให้คุณพ้นจากไอ้สิ่งเหล่านี้นะคะ พ้นจากความรู้สึกตำหนิติโทษตัวเอง แต่การที่เราจะเป็นอิสระได้นั้น เราต้องใช้ความเชื่อและความกล้า คุณรู้ไหม ไม่ว่าคุณจะรู้สึกตำหนิตัวเองมากแค่ไหน มันก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขความผิดของคุณได้มากเลยไปกว่านั้นเลยแม้แต่น้อยนะคะ มันเป็นเรื่องยากจริงๆ ที่จะเชื่อว่าพระเจ้ารักคุณ แม้ว่าคุณทำอะไรผิดก็ตาม พี่น้องคะ มารพยายามจะทำให้คุณรู้สึกท้อถอยอยู่ตลอดเวลา โดยพยายามยัดเยียดความคิดว่าคุณเป็นคนที่สกปรกและน่าเกลียดคุณใช้ไม่ได้ มารจะพูดบอกว่าเจ้าทำบาปอีกแล้วนะ มารบอกว่าเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร พระเจ้าจะไม่อวยพรเจ้าแล้วนะ เจ้าคนสกปรก ต่อไปนี้เจ้าเป็นพยานให้ใครฟังไม่ได้อีกแล้วนะ เจ้าทำอะไรดีๆไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ทำบาปอีก นั่นแหละ คือเวลาที่ต้องใช้ความกล้าที่จะยืนหยัดขึ้นในฝ่ายวิญญาณแล้วก็บอกว่าพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ได้ทำผิดพลาดไปแล้ว ขอพระองค์ทรงยกโทษให้ข้าพระองค์โดยพระโลหิตของพระเยซู เจ้ามารร้ายจงไปให้พ้น พระเยซูได้รับบาปแทนฉันแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันอีก จากนั้นคุณก็ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขและชื่นชมยินดี ข้าพเจ้าเองก็เคยคิดอย่างนั้น จนกระทั่งข้าพเจ้าหยุดตำหนิตัวเองในเรื่องนั้น เมื่อคุณหยุดตำหนิตัวเองในสิ่งที่ได้กระทำไป คุณก็จะสามารถหยุดการกระทำดังกล่าวนั้นได้ด้วย ความรู้สึกผิดและตำหนิตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งและเก็บกด จนคุณรู้สึกไม่เป็นอิสระอีกต่อไป การที่จะไม่ต้องรู้สึกตำหนิตนเองได้นั้น เราต้องมีความกล้าค่ะ คุณจะต้องมีใจกล้าที่จะใช้ความเชื่อและยืนหยัดขึ้นต่อต้านความรู้สึกผิดนั้น มารจะบอกว่าเจ้าหมายความว่าจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ เมื่อทำผิดได้ไง อย่างน้อยก็ควรจะรู้สึกไม่สบายใจสัก 2-3 ชั่วโมงไหม ก็ยังดีนะ เพราะสิ่งที่เจ้าทำน่ะมันแย่จริงๆ สิ่งที่คุณ ต้องพูดก็คือ ไม่ ไม่มีทาง ฉันจะไม่รู้สึกไม่สบายใจเป็นอันขาด ครั้งสองครั้งแรกมันยาก แต่ 3-4 ครั้งต่อมาคุณจะรู้สึกว่าทำได้ คือรีบกลับใจทันทีนะคะ ในพระธรรมอิสยาห์ 53 ข้อ 5-6 และข้อ 11 กล่าวว่า เมื่อพระเยซูทรงรับเอาความบาปแทนเรานั้น พระองค์ทรงรับเอาความรู้สึกผิดไปด้วย ซึ่งรวมถึงความรู้สึกตำหนิตัวเองด้วยนะคะ มารร้ายไม่ต้องการให้คุณหลุดพ้นจากความรู้สึกตำหนิตัวเอง ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะว่าถ้าคุณยังรู้สึกตำหนิตัวเองอยู่ คุณก็ยังไม่ได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริงไง ความรู้สึกตำหนิตัวเองเป็นเหมือนกับกำแพงเหล็ก คอยขวางกั้นระหว่างคุณกับพระเจ้า แยกคุณกับพระเจ้าออกจากกัน ถ้าคุณรู้สึกผิด คุณก็จะมองเห็นพระเจ้าเป็นพระบิดาไม่ได้ สิ่งที่คุณมองเห็นก็จะมีเพียงแค่ความผิดและความบาปที่อยู่ต่อหน้าตัวเองเท่านั้น การดำเนินชีวิตโดยปราศจากความรู้สึกตำหนิตนเอง และเชื่อว่าเมื่อพระเจ้าตรัสว่าพระคุณของพระองค์ก็มีมากพอที่จะปกคลุมได้แม้แต่ความบาปของเรา พระองค์ทรงประสงค์อย่างนั้นจริงๆ พระองค์ทรงรักคุณ พระคุณและอภัยโทษของพระองค์นั้นเป็นของขวัญที่มอบให้เปล่าๆ พี่น้องคะ วันนี้จงรับเอาไปเถิด พระเจ้าทรงรักคุณมากๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้อง